วันนี้ลูกค้าแคมรี่นะครับเดินทางเข้ามาที่ร้านเรา ลูกค้าบอกว่าอยากเปลี่ยนรถให้เป็นระบบปุ่มสตาร์ทนะครับเนื่องจากลูกค้านะครับเลี้ยงน้องหมาน้องแมวในรถ ลูกค้าจึงอยากเปิดแอร์สตาร์ทรถและล็อกรถโดยที่ไม่ต้องดับเครื่อง ทางเราเลยแนะนำชุดปุ่มสตาร์ท เอ็น เอฟ ซี พร้อมรีโมทของร้านเราเลยครับ กล่องควบคุมของเรานะครับจะผลิตโดยใช้รีเลย์และ capacitor แท้จากญี่ปุ่นครับลูกค้าไว้ใจเรื่องความทนทานได้เลยไม่มีปัญหาแน่นอน และตัวนี้สามารถเพิ่มโมดูล สี่จี ให้สามารถควบคุมรถผ่านมือถือได้ด้วย หลังจากติดตั้งแล้วนะครับเราจะไม่ใช้กุญแจเดิมอีกต่อไป ในชุดเรานะครับก็จะได้รีโมทตรงรุ่น Toyota สวยๆแบบนี้เลย การติดตั้งของเรานะครับจะใช้แบบปลั๊กกุญแจตรงรุ่นนะครับไม่มีปัญหาต่อระบบไฟ เดี๋ยวมาดูรีวิวการใช้งานกันเลยนะครับตัวนี้สามารถใช้งานได้ถึง สาม ระบบ ระบบแรกนะครับลูกค้าสามารถสตาร์ทผ่านรีโมทได้ โดยลูกค้ากดปุ่มฝาท้ายนะครับค้างไว้ สาม วินาที รถก็จะสตาร์ทขึ้นมาโดยทันทีเลยนะครับหลังจากสตาร์ทเสร็จแล้วนะครับลูกค้าถือรีโมทเดินเข้าหารถได้เลย รถจะมีระบบ keyless เปิดให้โดยอัตโนมัติครับซึ่งหลังจากสตาร์ทรถแล้วนะครับลูกค้าก็สามารถใช้งานรถได้ทันที หน้าจอและระบบแอร์นะครับจะติดพร้อมใช้งาน ลูกค้าสามารถเปิดแอร์ค้างไว้ให้แอร์เย็นได้เลยนะครับและรีโมทของเราสามารถเพิ่มฟังก์ชันเปิดฝาท้ายได้อีกด้วยนะครับระบบที่สองของเรานะครับเป็นระบบเปิดปิดรถผ่านระบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับลูกค้าสามารถนะครับนำการ์ดเข้ารหัสแบบ เอ็น เอฟ ซี นะครับไว้ในเคสโทรศัพท์แบบนี้ เวลาลูกค้าลืมรีโมทนะครับสามารถใช้โทรศัพท์แตะเปิดรถได้แบบนี้เลย สะดวกและดีมากๆนะครับสำหรับคนที่ชอบลืมรีโมทส่วนระบบสุดท้ายนะครับลูกค้าสามารถสั่งงานล็อกปลดล็อกรถและสตาร์ทรถผ่านมือถือระบบ สี่จี ได้ทั่วโลกนะครับเพียงแค่ลูกค้าลงแอปในมือถือนะครับเวลาลูกค้าจะสตาร์ทรถหรือเข้ารถนะครับลูกค้าสามารถกดที่มือถือได้เลย และทีเด็ดของเรานะครับชุดนี้สามารถสั่งงานล็อกรถแม้ขนาดรถสตาร์ทอยู่ได้ หมดปัญหานะครับสำหรับคนที่มีสัตว์เลี้ยงหรือเด็กๆอยู่ในรถนะครับลูกค้าสามารถเปิดแอร์และกดล็อกรถไว้ได้เลยโอเคครับผมใครสนใจติดตั้งนะครับสามารถเข้ามาได้ที่หน้าร้าน PL MOTOR อยู่ที่นครปฐมเรามีชุดปุ่มสตาร์ทและชุดรีโมทนะครับให้ลูกค้าเลือกครบทุกแบบที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับขอบคุณมากครับ